คะ
โอ้มีแขนได้ไงเนี่ย
ขายแล้วเพิ่งซื้อมา2 เดือน
ขายแล้ว
นี่คุณผู้ชาย
ครับผม
ว่าคุณขอทาน
ขอโทษนะครับ
นี่ ตาบอด
ใช่ครับ
ตายแล้ว
แขนขาด
แล้วคุณล่ะครับ
โกหก
เดี๋ยวรับรางวัลก่อน นี่ตอนรับรางวัลเนี่ยมายืนนี่มายืนตรงกลางเลย
เออ
ได้
จะได้รางวัลไง
ได้รางวัล
ยืนตัวมัสคอตรับรางวัล
ขอบคุณครับดีดีดี
มันขยันมาละ
มัสคอตรับรางวัล โอ้รับรางวัลอย่างหางว่าวเลยกูหางหมา
มีหางหมาด้วย
พูดนะ
ทานจะหมดแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า
เราขยันนะตอนนี้
ขอบคุณครอบครัว NR นะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ขยันมากเลย ค่าตัวเท่าเดิมนะ
ขอบคุณน้าน้องนะคะ
พรุ่งนี้ลาใช่ไหมพรุ่งนี้
ไม่ลา
พรุ่งนี้บอกว่าลาไปถ่ายเอาก่อนบ่ายคลายเครียดใช่ไหม
ไม่ลากูมาทัน
ขอบคุณพี่มาตอยนะคะ
ร้อนเหรอ
ร้อน
ครับ
นะขอไปถ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดหน่อยนะ มากี่โมงอ่ะ5 ทุ่มอยู่ก่อนบ่ายเถอะ
โอ้ยเดินผ่านกล้องกันจังเลย
มาทันนะนัตตี้นะ
ทัน
โอ้สุดยอดลิเกไทย
ทันลาโลงอ่ะ
ไปก่อนบ่ายด้วยสุดยอดลิเกไทย
งานเขาเยอะเนาะ
พูด
งานชุกยิ่งกับปลาขยง
ไหนเวรเปรียบเทียบปลาขยง
งานชุกงานชุก
เดี๋ยวก่อน พวกเธอ นี่อย่าบอกนะว่าโกหกแต่พูดมาเลย
เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังแล้วกัน คือตอนนี้เนี่ย วิเชียรรัตน์เข้ามาในเมืองแล้ว แล้วก็จะต้องแต่งงานกับองค์หญิงดวงมารใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมองค์หญิงดวงมารถึงมาอยู่ที่นี่
ก็ฉันโดนลงโทษไง ที่ฉันมอบธรรมรงค์วงนั้นให้กับผู้ขอทานไปน่ะ
แสดงว่าองค์หญิงดวงมารที่แต่งงานก็ตัวปลอมใช่ไหม
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงหรอก็คงอย่างนั้นสิ
ฉันจะบอกให้ไอ้วิเชียรรัตน์คนนั้นก็ตัวปลอมเหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าวิเชียรรัตน์ตัวจริงก็คือข้าคนนี้นี่แหละ
จริงเหรอ
จะเป็นไปได้ยังไง โกหกอีกแล้วหรือเปล่า
น้องหญิง
จะเชื่อได้ยังไงกัน
ตอนนี้เนี่ยมีคนอาฆาตต่อข้าวิเชียรรัตน์ หมายจะปลอมพระชน ข้าก็เลยต้องปลอมตัวเข้ามา มาดูซิว่าวิเชียรรัตน์ตัวจริงเนี่ยไอ้ตัวปลอมเนี่ยมันเป็นใคร เดาได้ไม่ผิด มันคือน้องชายของข้าอาฆาตมนเทียนเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะเป็นวันแต่งงานของวิเชียรรัตน์ตัวปลอมและก็องค์หญิงดวงมาร เราจะไปเปิดโปงมันทั้งหมดด้วยตัวพวกเราเอง
เป็นความจริงนะ
จะดีเหรอ
ใช่
ถ้างานเขาเกิดขึ้นจริงๆ คนในนั้นก็คือครอบครัวของหม่อมฉันนะเพคะ
แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันหาทางออกเองแต่ว่าเราเนี่ยเป็นความคู่มั่นกันเพราะฉะนั้นเรามาแต่งงานกันมารักกันตอนนี้ดีกว่าไหม
จะรีบไป
แล้วเพื่อนพี่ไม่มากันหรอ
ใคร
เพื่อนพี่อีกสองคนไปไหนอ่ะ ไป
ไม่มา รอก่อน
เขาไปไหนกันอ่ะ
แต่เชื่อได้ไหมเนี่ยว่าไม่หลอกอ่ะแล้วคุณเป็นใครเนี่ย
แอบชอบแล้วลำได้ครับ รอดู
คุยกันคุยกัน
ฮะ เป็นใคร
ฮะ วิเชียรเล็ก
คุณเนี่ยไม่น่าเชื่อสุดๆเลยอ่ะ วิเชียรเล็กก็มีเหรอ
สุขใจเมื่อได้อยู่ใกล้แก้วตาพี่รักการดาพี่รักการดาแม่นา ขาว เปิดใจนิดอย่าได้คิดฝันเฝ้า เชื่อเถิดแม่สาวที่นอนหนาวหัวใจ
เธอมีมนต์ใดถึงมัดใจ ของพี่ ยืนงงทันทีดังถูกผีเข้าสิงกาย ปล่อยเลยตามเลยแล้วกันไม่หาอาจารย์มาช่วยคลายฉันพร้อมถวายชีวิตนี้เป็นทาสมนต์คนดี
คำยังยอ ที่ก็ปากหวาน ว่ารักไม่นานรักไม่นานก็จางหาย พวกเจ้าชู้อยากจะรู้อย่างไร เจ็บปวดเจียนตายต้องเห็นมากมายผ่านมา เธอมีมนต์ดำหรือถึงทาง ให้เธอ ใจรอคอยเธอ ทั้งเช้าเย็น อยากจะ เจอเธอ วันใดที่ไม่ได้เห็นฉันทำอะไรไม่เป็นเพราะใจมันเฝ้า แต่รอ
แม่ดอกลันทมที่ไม้ ชมใช่หลอไม่เคยนอกคอ
ไม่ได้โกหก ไม่โกหกเลย
ไม่คิดหลอกเลวไหล
เชื่อที่ให้เธอ รับได้ หากหลอกให้ได้ก็ต้องอับอาย
เกิดเป็นรักรักแรกเกิด
เธอจะรู้ตัวไหมละน้อง
ก่อไฟรักจนเต็มอุรา
โดนมนต์คาถา ให้หลง รักจนงมงาย
ใจเย็นๆที่ไม่ได้เป็นดังว่า ขอให้สัญญาพี่ให้สัญญาไม่น่าว่า
อยากจะรักเชื่อในรักที่ว่า จะเลิกแล้ว จุดธูป สาบานก็รักนะ คนดี
เธอมีมนตราเรียนวิชามาหรือเปล่า ทำไมใจเราดังโดนราดน้ำมันพราย
ปล่อยไม้ตามลาแล้ว ไปหาอาจารย์มาช่วยคลายฉันยอมถวาย ชีวิตนี้เป็น ทาสมนต์คนดี
สองคู่ชูชื่น รู้ตัวจริงแล้วว่าใครคือวิเชียรรัตน์
อะไรกันอ่ะ
เปิดโรงแรมไหม เอาไหมโรงแรมไปเลย
คือแบบเงียบๆทำกันเงียบๆอะไรอ่ะ
เอ อ อย่าเสียงดังแล้วกันห้องข้างกันน่ะ อะไรวะ
อะไรกันเนี่ยฮะ
อุ้มไหม
ฮะ
โชว์อุ้มไหม
อุ้มเหรอ
โอ้โห
เออเอ้าไม่อุ้มได้ไงนางเอกพระเอกเข้าอ่ะมันเป็นคู่พระคู่นางแล้วต้องอุ้มไป
ถูกต้อง
ใช่
มาอีหนู
มา
โชว์การอุ้มแล้วครับแต่ละคู่ วิเชียรรัตน์ไปแล้ว
แหมเป็นไง พระเอกหนู
อัพ
พระเอกหนูแข็งแรง
สอง อัพ
เออ
สองอัพเฮ้ยสควอตด้วย ทำให้ดู
มามาเร็ว
โชว์ให้เด็กมันดู
อย่ายอมเขา
ดูมานพบ้าง
พี่ฟิตเนสตอนนี้พี่ฟิตเนส
เ
จับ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  เอาธรรมดาเอาธรรมดาพี่ก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะ
ฮะ
เอาจริง
เหลือพยายาม จะถึงไหม ไม่สำเร็จ
โอ้ย ผู้ชายอะไรเนี่ย แข็งแรงเลย
มีบ่นนะมีบ่นไหม เมื่อทั้งสองคู่นั้นเข้าใจกันแต่หน้าที่ต่อไปคือตามหาว่า